สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ปลายปีอีกแล้วนะครับสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นไหมมีแน่นอนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะซ้อเป็นสาย dark side นะครับ จะมาคุยเรื่องดีกันก่อนมันก็ ผิด character ของซ้อไปดูด้าน dark side ของชาวกรกฎที่ซ้อแอบเป็นห่วงและเป็นกังวล แบบมากๆจริงๆนะฮะนอกนั้นบอกได้เลยนะกรกฎไม่มีเรื่องอะไรน่าห่วง มีเรื่องน่าห่วงอยู่แค่2หัวข้อจริงๆอ๋อขอ3หัวข้อแล้วกัน3หัวข้อ หัวข้อแรกนะครับ อุบัติเหตุอุบัติเหตุในที่ทำงาน นะครับอุบัติเหตุอุบัติเหตุในที่ทำงานโดยเฉพาะใครที่ทำงานในที่สูงนะครับกับ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ใช้แรงงานนะครับในวงการก่อสร้าง บางทีขึ้นไปตึกสูง 10-20 ชั้นกำลังทำทาง ด่วนนะครับหรือทำทางรถไฟลอยฟ้าอะไรประมาณนี้ ก็คงต้องบอกว่าแอบเป็นกังวลและแอบ ห่วงนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเป็นอะไรนะครับค่อนข้างรุนแรงนิดนึง เพราะดวงดาวเนี่ยมันมีดวงดาวทั้งในเรื่องของ การพัดตก การเจอของร้อนเจอฟืนไฟ ฉะนั้น คำทำนายนี้คงตอบยากนะครับบางคนโทษทีนะฮะอาจจะโชคร้ายรวมไปถึงพี่น้อง ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการไฟฟ้าด้วยนะฮะระมัดระวังนิดนึงต่อให้ท่านอยู่ในอาชีพนี้ก็ตามแต่อย่าลืมนะฮะคำโบราณเขากล่าวอ้างมาแต่ไหนแต่ไรหมองูตายเพราะงู นะฮะเพราะเราไม่กลัวนี่ไงเพราะเราประมาทนี่ไงที่ทำให้เกิดเรื่องเกิดราว นะครับนะมันเป็นคำสุภาษิตเปรียบเปยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรและมันเป็นเรื่องจริงครับ บางทีเราอยู่กับสายไฟฟ้าอยู่กับแรงดันไฟฟ้าที่มันสูงสูงโอ้ยไม่ต้องห่วงผมมี safety ใส่ครบทุกอย่างนะฮะแต่บางทีมันอาจจะขาดเล็กขาดน้อยตรงนั้นปิแล้วมันไฟมัน spark เข้าตัวอะไรเงี้ยตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับหรือพี่น้องแรงงานนะครับที่ทำงานอยู่ที่สูงอาจจะพลัดตก นะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับรวมไปถึงในข้อที่2ระมัดระวังความซุกความซนของลูกหลานเราซึ่งตัวนี้จะมีความเข้มข้นขึ้นมาอีก บอกได้เลยนะฮะระมัดระวังความซุกความซนของลูกหลานเรา นะไม่ว่าลูกเราจะอายุ ขวบหนึ่ง10 ขวบ15 ปี 30 ปีหรือ50 ปีก็ตาม นะฮะมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะ โดยเฉพาะบนท้องถนนนะฮะหรือในบ้าน นะฮะบนท้องถนนหรือในบ้านเช่นโทษทีนะเด็กเล็กนะ กับถนนเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะ มันเป็นอะไรที่ แอบจะ เป็นธรรมชาติของเด็กชอบเดินออกถนนชอบคลานออกถนนเราก็เห็นคลิปนี้แบบออกบ่อย รวมไปถึงนะครับรวมไปถึง ปลั๊กไฟนะเด็กอาจจะเอานิ้วไปแหย่ การน้ำร้อนนะฮะตั้งเอาไว้บางทีลูกอาจจะช่วยเรานะยกแบบอยากช่วยพ่อช่วยแม่เทน้ำร้อนเทกับข้าวลวกไม้ลวกมือตัวเองเงี้ย นะครับฉะนั้นตรงนี้ฟืนไฟเอ่ยถนนเอ่ยอะไรเอ่ยระมัดระวังความซุกความซนของลูกเราโดยเฉพาะใครที่มีลูกอยู่ในวัยฉกรรจ์โอ้ยเพิ่งขี่รถแต่งรถมาโอ้ยอยากจะซิ่งแข่งกับเขาอยากจะปาดหน้าปาดหลังกับเขายิ่งน่ากลัวครับ นะนี่คือเรื่องที่สอง ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับที่เป็นห่วงชาวกรกฎทุกท่าน ก็คงอาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ของเขาและหล่อน ที่จะเป็นปัญหาในเรื่องของความรัก ฉะนั้นระมัดระวังนะครับใครที่อาจจะโทษทีนะทำงานมาเครียดๆนะมาปุ๊บเจอ หน้าแฟนแล้วหน้ามุยเป็นอะไรไม่รู้แล้วแบบใช้น้ำเสียงไม่ดีคำพูดไม่ดีแบบ ปี๊ดเลยอะทะเลาะกันบ้านแทบแตกอะบอกเลยว่าเดือนนี้ระมัดระวังหน่อยนะครับความ สุขในครอบครัวเนี่ยมันตอบยากนะฮะ ความรักของผัวเมียความรักของคนรักของคู่ครองนะครับมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของมนุษย์เราและเป็นความสุขต้นๆด้วยนะต้องบอกงี้นิดนึงนะเป็นความสุขต้นๆที่ ทุกคนจะสัมผัสได้ นะฮะทุกครั้งที่เราทะเลาะกับแฟนเราเราไม่ happy อะทั้งที่เราชนะนะโอ้ยกูเก่งกูเสียงดังกว่ามึงต้องฟังกูอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ happy นะฮะซอเชื่อว่าทุกคนไม่ได้ happy ทุกครั้งที่ทะเลาะกันฉะนั้นก็ระมัดระวังการกระทบกระทั่งด้วยอารมณ์ด้วยคำพูด นะฮะ และมีโอกาสไหมที่บางคนที่ใจร้อนมากๆซึ่งจริงๆแล้วชาวกรกฎมันจะไม่บังเกิดนะแล้วคู่ครองของชาวกรกฎก็ไม่น่าจะบังเกิดแต่รอบนี้มีโอกาสกระทบกระทั่งด้วย ร่างกาย มีโอกาส เขาเรียกว่าร่างกายพร้อมปะทะ นะฮะฉะนั้นการเหวี่ยงวีนการทุ่มเถียง การมีปากเสียงจนถึงความรุนแรงบางประการอาจจะเกิดขึ้น นะครับในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของคนรักในเรื่องของความรักฉะนั้นชาวกรกฎทุกท่านก็คงต้องบอกว่าอดทนนิดนึง อ่ะหมดแล้วฮะหมดแล้วเรื่องร้ายๆสำหรับกรกฎทุกท่าน ไปดูอ๋อ ลืม เรื่องของบุตรหลานนะเรื่องของบุตรหลานลืมพูดไปข้อหนึ่งนะฮะว่าเรื่องของบุตรหลานนอกจากความซุกความซนหรือความห้าวเป้งของเขาแล้วนะ ยังมีในเรื่องของการตั้งครรภ์ ฉะนั้นถ้าชาวกรกฎท่านใดที่เป็นผู้หญิงทั้งหลายก็ดีเป็นผู้ชายก็ดีการตั้งครรภ์ใดๆในช่วงนี้อาจจะไม่ได้เป็นผลดีมากนักอาจจะครรภ์เป็นพิษได้หรืออาจจะมีอุบัติเหตุคลอดก่อนกำหนดหรืออาจจะคลอดแบบธรรมชาติไม่ได้ในเดือนพฤศจิกายนฉะนั้นตัวนี้ขอฝากเตือนโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะครับโอกาสที่จะผ่าคลอดนั้นค่อนข้างสูงส่วนท่านใดที่ต้องเบ่งออกแบบธรรมชาติก็ต้องดูแลและอยู่ในการ ดูแลของแพทย์หรือพยาบาลอย่างใกล้ชิดซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐนะฮะโดยส่วนมากบางทีก็เป็นพยาบาลแหละฮะที่ดูแลในการเบ่งคลอดของท่านนะเพราะว่าหมอก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับฉะนั้นก็ถ้ามีอะไรที่ผิดปกติก็ต้องแจ้งหมอเนาะเช่นเราก็ต้องอาจจะต้องปรึกษาหรือพูดคุยกับหมออ่ะหมดแล้วฮะหมดแล้วเรื่องที่กังวลใจเรื่องที่ปวดหัวไม่ว่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานความซุกความซนของลูกหรือ เรื่องของ การตั้งครรภ์หรือในเรื่องของการคลอดบุตรรวมไปถึงในเรื่องของคู่ครองหมดละ จบทุกอย่างแล้ว ทีนี้ไปฟังเรื่องดีๆของกรกฎ โดยเฉพาะลูกๆหลานๆนะครับที่อยู่ในวัยการเรียนการศึกษาช่วงนี้เป็นช่วงยื่น portfolio นะฮะซอไม่แน่ใจว่าซอพูดถูกไหมน่าจะถูกแหละ portfolio นะครับฉะนั้น ก็เป็นผลดีกับลูกๆหลานๆทุกท่านนะครับที่กำลังจะเดินเข้าสู่รั้วมหาลัยช่วงนี้น่าจะ ทำได้ดีนะครับหรือแม้แต่บางคนที่ลงสอบสนามเล็กนะฮะ ก็จะเป็นผลดีกับดวงชะตาด้วยเช่นกันจะเป็นผลดีอย่างนี้ไปจนถึงวันที่ 23 ธันวาคมฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนถ้ามีการสอบใดๆในสนามเล็กก็ดีนะหรือสนามทั่วไปก็ดี ก็จะเป็นผลดีกับชาวกรกฎที่จะมีโอกาสเดินเข้ารั้วมหาลัยที่ตัวเองต้องการ ต้องบอกเลยนะที่ตัวเองต้องการฉะนั้นก็ยินดีนะครับในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือแม้แต่หลายๆคนนะครับที่กำลังจะมองในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนาะ ที่จะทำคะแนนให้มันดีขึ้นหรืออะไรขึ้นเพราะเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็น่าจะมีการเปิดเทอมแล้วนะครับการเรียนการสอนในช่วงเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาซอก็ยังมองว่าสติปัญญาของชาวกรกฎมันจะปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วคนทำงานล่ะ คนทำงานก็ได้อานิสงส์ด้วยเช่นกันครับเพราะว่าอะไรนะฮะดาวการงานของชาวกรกฎ มีกำลังเป็นเกษตราธิบดียกเว้นอย่างเดียวก็คือมีอุบัติเหตุในที่ทำงาน หรือมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจอะไรกับที่ทำงานนะฮะนอกนั้นเรื่องของการงานนั้นมันจะมีความเติบโตมีความสำเร็จมีความยิ่งใหญ่ในดวงชะตาตน ฉะนั้นโอกาสที่จะได้รับการอวยยศอวยศักดิ์หรือเป็นลูกรักในที่ทำงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ผู้จัดการเมตตานะครับหัวหน้าแผนกรักใคร่นะครับโอ้ยเป็นลูกรักในแผนกเลยอะไรเงี้ยบอกได้เลยว่ากรกฎไม่มีใครสู้ นะฮะฉะนั้นความเป็นกรกฎยังได้เปรียบอยู่ นะตรงนี้สุดยอดจริงๆถึงดาวจะเดินวิกลคติองศาจะไม่ได้โอเคอะไรมากมายนักแต่ซ้อก็ยังเชื่อว่ายังอำนวยชัยให้กับชาวกรกฎได้ดี นะครับฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยการทำงานไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยการเรียนการศึกษาถือว่าเป็นคุณแก่ดวงชะตาทั้งหมดรวมไปถึงนะครับ ตรงเนี้ย มันจะมีผลในเรื่องของหลายๆคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเมตตาและก็ นำเสนอสิ่งดีๆให้กับเรา ไม่ว่าในเรื่องของตำรับตำราหรือในเรื่องของการทำงานก็ตามนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่จะมี offer ดีๆให้กับเรา เช่นแบบเฮ้ย มาอยู่แผนกฉันไหมมาอยู่บริษัทฉันไหมพร้อมที่จะทำงานร่วมกันไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีคำพูดดีๆแบบโอ้ยแบบ ทำให้ชาวกรกฎเนี่ยหัวใจพองโต ดังนั้นชาวกรกฎท่านใดที่กำลังจะไปยื่นใบสมัครงานใบเรซูเม่นะครับหรือลูกๆหลานๆท่านใดที่กำลังจะยื่น portfolio ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับช่วงนี้ถือว่าคุณจะเข้าตากรรมการรวมไปถึงนะรวมไปถึงตรงนี้ด้วยฟังดีๆนะ ท่านใดที่กำลังจะเข้าสู่โลกมายาหรือกำลังจะไปประกวด เวทีต่างๆไม่ว่าเวทีความงาม ไม่ว่าเวที ร้องเพลงนะครับหรือแม้แต่เวทีพวกสกอตทาเลนต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นผลดีกับดวงชะตาเพราะอะไรกรรมการจะเมตตาท่าน นะโดยเฉพาะปลายปีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงชิงดำกันระหว่าง สาวๆนะฮะหลายๆคนนะฮะขึ้นเวทีประกวดประชันความงามกันนะฮะก็จะได้รับความเมตตาจากคณะกรรมการตัวนี้มันก็เป็นผลดีนะฉะนั้นก็ยินดีกับชาว กรกฎทุกๆท่านด้วยนะครับที่ ไปไหนมาไหนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาหมดเลย นะเมตตาจริงๆนะครับอ่ะ ไปดูเรื่องเงินเงินทองทองกันดีกว่า เรื่องเงินเงินทองทองซ้อต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่าคำทำนายหนึ่งก็เหมือนจะดูดี คำทำนายหนึ่งก็ดูเหมือนจะดูแย่ นะครับคำทำนายที่ดูดีคืออะไรครับ คือมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองแหละหรือมีโอกาสที่จะทำมาหากินได้เงินได้ทองแหละ แต่ ข้อเสียก็คือ มีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงินค่อนข้างหนักมือ ต้องบอกเลยนะกรกฎทุกท่านระมัดระวังนะครับ ในเฉพาะในช่วงปลายปีอย่างเงี้ยบางทีนะ การท่องเที่ยวเอ่ย การลดแหลกแจกแถมเอ่ย อาจจะทำให้ชาวกรกฎนะฮะ ตกอยู่ในภวังค์แห่งการช้อปปิ้ง ฉะนั้น ถ้าชาวกรกฎท่านใด จิตใจไม่เข้มแข็งพอไม่มั่นคงพอ ชาวกรกฎนั้นก็จะมีโอกาสที่จะ เสียเงินเสียทอง ให้กับ โปรโมชั่นต่างๆที่ ทุกสินค้าเขาจะโหมลงมานะครับนะฉะนั้นก็ฝากเตือนนิดนึงเนาะโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนธันวาไหมใช่ไหมนะครับมอเตอร์โชว์ บอกได้เลยนะมอเตอร์โชว์ เพราะอะไรนะครับเพราะดวงชะตาของชาวกรกฎมีในเรื่องของ รถบ้านที่ใหม่ นะครับรถบ้านนะครับเกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับบ้าน ฉะนั้นชาวกรกฎมีโอกาสไหมที่จะต้องไปหมดเปลืองกับเรื่องของรถเรื่องของบ้านเรื่องของอะไรมีโอกาส บางคนอาจจะซื้อรถใหม่บางคนอาจจะไปแต่งเครื่องเสียงใหม่บางคนอาจจะไปเปลี่ยนยางใหม่บางคนอาจจะไปทำท่อใหม่บางคนอาจจะทำสีใหม่ก็ตอบไม่ได้ นะครับฉะนั้นในเรื่องของรถเรื่องของบ้านก็โอ้มันก็มีดวงดาวที่มีแนวโน้ม นะฮะมีแนวโน้มนะโดยเฉพาะในเดือนธันวานะฮะกรกฎไม่รอดบอกได้เลยนะฮะงานมอเตอร์โชว์ที่จะถึงไม่น่ารอดนะครับจะมากจะน้อยแล้วแต่กิเลสเราเลยนะครับฉะนั้นก็โอเคก็สุขใครสุขมันครับคงห้ามไม่ได้นะแต่ก็คงต้องบอกว่าทิศทางของการใช้จ่ายเงินของกรกฎเนี่ยมันจะเป็นรุนแรงจริงๆต้นเดือนธันวานะ ปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ต้นเดือนธันวาน่าจะเข้มแข็งและรุนแรง นะครับฉะนั้นก็ฝากชาวกรกฎไว้นะครับ ทำจิตใจให้มั่นคงนะครับนะครับดูอย่างเดียวนะครับนะฮะดูอย่างเดียวไม่ซื้อดูอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าคุณใจอ่อนเมื่อไหร่คุณก็เสร็จเขา ไปดูเรื่องของการงานนอกจากความเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในดวงชะตาตนเนี่ยมันก็ยังมีเหตุและมีผลที่ชาวกรกฎจะมีความเติบโต นะครับมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จหลายๆคนได้รับมอบหมายได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะหรือบางคนอาจจะได้รับการอวยยศอวยศักดิ์กันไปเลยเช่นว่า ไปดูแลแผนกนี้ไปรับตำแหน่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าระบบราชการมันก็ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายเนาะนอกจากนะเป็นการเขาเรียกว่าขอตัวไปช่วยราชการตัวนี้อาจจะได้หน่อย แอบได้ นะครับฉะนั้นก็อาจจะโฟกัสไปที่พ่อค้าแม่ขายแล้วก็โฟกัสไปที่ เอกชนนะครับมนุษย์เงินเดือนที่อยู่ภาคเอกชน ก็อาจจะเป็นผลดีนะครับที่อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้รับผิดชอบนั่นรับผิดชอบนี้แล้วก็ มีรายได้ที่อาจจะเพิ่มเติมเอ็กตงเอ็กต้าตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยอวยยศอวยศักดิ์ให้กับเรานะครับมอบหมายอำนาจความรับผิดชอบเช่นบางคนนะครับอาจจะไม่ได้รับการโปรโมทอย่างแท้จริงนะแต่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ เช่นเฮ้ยมึงไปดูงานแผนกนั้นหน่อยทำไมทำงานช้าจังอ่ะเราก็ไปแล้วก็เราก็ได้รับมอบหมายตรงเนาะเราก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเอ้ยแผนกนี้ทำไมทำช้ารายงานมาสิอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ฉะนั้นจะอวยยศอวยศักดิ์ก็ดีหรือได้รับมอบหมายก็ดีนะครับก็ยังไงก็เป็นผลดีกับชาวกรกฎอยู่ดีฉะนั้นตั้งใจทำงานนะครับตั้งอกตั้งใจแล้วก็มันจะส่งผลกับคุณในปีหน้าแน่นอน อ่ะไปดูในเรื่องของ ความรักความใคร่ปีนี้เกิดแล้วเนาะ อารมณ์ของเขาและหล่อนน่ากลัวนะครับการทะเลาะทุ่มเถียงการเหวี่ยงวีนหรือการใช้กำลังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยซ้อมองว่ามีโอกาสเตียงหักครับ ฉะนั้นชาวกรกฎท่านใดนะครับ ถ้าคุมสติตัวเองไม่อยู่ บอกได้เลยนะมีโอกาสที่จะเตียงหัก นะครับแต่ต้องบอกงี้นิดนึงว่าซ้อไม่เห็นดวงดาวของเพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวทักทายเข้ามาได้มีค่าครูนะแต่ต้องบอกงี้นิดนึงว่า ถ้าใครที่มีดาวอะไรเข้าไปรับในเชิงบวกมันก็จะเป็นผลดีแต่โอกาสที่จะเป็นผลบวกเนี่ยน้อยนิดนึงนะครับเพราะอย่างไรเสียดวงดาวมันก็ยัง ปัตตานีมันเข้าสู่ทุสถานน่ะไปอยู่กับดาวบาปเคราะห์ถึงจะเป็นดาวคู่มิตรอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีกลิ่นไอของดาวบาปเคราะห์อยู่ดี ฉะนั้นการใช้อารมณ์ การเหวี่ยงวีน การกระทบกระทั่ง นะครับหรือนำไปสู่การเตียงหัก มันมีโอกาสเกิดขึ้นและมันมีคำทำนายหนึ่งนะ มันมีกลิ่นไอของการชิงรักหักสวาทครับ ฉะนั้นชาวกรกฎท่านใดนะครับมีแฟนอยู่ดูดีๆนะ อาจจะมีคนมาจีบแฟนเราก็ได้ นะครับหรือชาวกรกฎเองตรงนี้ซ้อให้น้ำหนักด้วยนะชาวกรกฎเองนะฮะอย่าลืมนะมีเสน่ห์ครับ ชาวกรกฎช่วงปลายปีอย่างนี้มีเสน่ห์กว่าปกตินะฉะนั้นชาวกรกฎมีโอกาสไหมที่คนเขาจะมา สนใจตัวคุณนะฮะเฮ้ยผมไม่ได้หล่อฉันไม่ได้สวยจะมีคนมาสนเหรอเชื่อเถอะรอบนี้ มีแน่นอนนะครับนะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยก็ ต้องบอกเลยว่าชาวกรกฎช่วงนี้แอบจะมีเรตติ้งที่ดีฉะนั้นการทะเลาะการทุ่มเถียงการเหวี่ยงวีนก็อาจจะมาจากเรื่องความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือความหวาดระแวง จะต้องสูญเสียของรักไปก็เป็นไปได้ขอให้โชคดี